สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับช่อง Boa ba นะครับ วันนี้เรามาอยู่กัน สวนมะพร้าว ทำไมถึงต้องมาอยู่สวนมะพร้าว เพราะรถที่เราจะมารีวิววันนี้ เป็นรถ ลุยสวนนะครับ ซึ่งไม่ได้ไปของคนอื่นไกลเลยของผมเอง นะครับ มาพบกันเลยครับ เวฟ110ลุยสวน ใช่ป่ะเราตั้งสโลแกนไว้อย่างนี้ใช่ไหมใช่ อะไรชิ้นแรก นี่นะครับเป็น เรียกได้ว่าเป็นรถของผมเอง ซึ่ง จะออกแนว clean มั้ง แต่บางคนก็จะบอกว่ามันก็ clean แหละ บางคนก็บอกไม่ clean อยากจะสุดกว่านี้แต่มันอยู่ที่ตังค์พอดีนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มันจะมีอะไรบ้าง นะครับ เรามาเริ่ม จากชุดหน้ากันเลยนะ เอาเป็น ล้อกันเลย ล้อเป็น Super Drag Rim นะครับ เป็น สีส้ม เขาเรียกว่าส้มชานะตัวนี้ ซึ่งตอนนั้นซื้อโหหายากมาก ต่อมาเลยนะครับ เป็น จาน เป็นงานไทยแท้นะครับ เป็นงานแบรนด์ของโมลิน นะครับ มากันที่ปั๊ม ปั๊มจะเป็นงาน กี่เอไม่รู้ว่าเป็นซีพอต ตัวนี้หลายปีมาก ประมาณ 2-3 ปีได้ แต่ก็ใช้งานปกติ มาเป็นที่สายถักนะครับ สายถักของอะไรไม่รู้มันลอกไปแล้ว อ๋อ สายถักโมลิน น่าจะใช่แหละ สายถักโมลิน นะครับ มาดูชุดหลังกันเลยดีกว่า ชุดหลังก็จะเป็นโช้ค YSS แท้นะครับ อ่ะ บางคนจะบอกแท้อะไรไม่มีติ๊กเกอร์ ผมเอาน้ำฉีดไง นี่แท้ นี่ YS นี่ของแท้ นี่ของแท้นะครับ เป็นตัวสั้น แล้วก็เอามาโหลดอีก เพื่อที่ให้รถเตี้ยลง นะครับ แล้วก็เสริมล้อ ยื่นล้อด้วยอาร์มหนุ่ยนะครับ เป็นยื่น2 นิ้ว คลิปที่แล้วนะครับ เป็นรถเสี่ยเจมอย่าไปเก่งถามว่าขูดบังโกนไหม ไม่ขูดนะครับ นี่ครับของผมขูด ทะลุเลย มาดูมือลิงกันบ้างครับ เป็นงานนุ่ยนะครับ เป็น เขาจะเรียกว่ามือลิงซูซูกิขาตรง แต่นี่เป็นงานของนุ่ยนะครับ มีเจาะด้วย ใส่เบรกหลังขายึดดำก็เป็นสแตนเลสนะครับ ของงานนุ่ยเช่นกัน มากันที่ มันไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ มาเป็น กันตก นะครับ กันตกเป็น งานอลูมิเนียม งานสร้างเลย นี่ฟังเสียง นี่เป็นงานสร้างนะครับ เป็นเจาะ ก็จะเป็นมีเบาะปาด ซึ่งปาดออกนิดเดียวแบบขับไกลๆสบายๆนะครับ ผ้าก็จะเก่าๆนิดนึง มากันที่ คาร์บอน นะครับเป็นงานหุ้ม นะครับ ส่วนคันนี้ เครื่องยนต์ส่งกำลังนะครับก็จะเป็น ลูกเดิมแคมตัว แล้วก็เรือนอีกหนึ่งตัวนะครับทำ สบายๆขับดันไกลๆเพราะผมเป็นคนที่แบบ ชอบแบบ แช่อยู่แล้ว เพราะว่าทำลูกมาก็พัง เดิมๆเลยครับคันนี้ ดูคอท่อได้ครับว่าเดิมจริง นี่ครับเดิมทั้งใบเลยท่อก็เดิม คันนี้ก็จะออกแนวไล่เบาหน่อยนะครับ อ่ะมาดูเรือนกันดีกว่า เรือนใบเป็นเรือนใบ25 มิล ถอดกองออกเลยโล่ง จะรู้สึกว่าโล่ง รถจะดูโล่งไม่รก แต่มันก็คือนั่นแหละ ส่วนอะไรก็อย่างอื่นก็มีอะไรทั่วไปก็จะเป็น มือเบรก CRG ปลอกแฮนด์ เอลิเต้น่าจะใช่แหละ แล้วก็มาเป็นอะไรจุกจิกนิดนิดน้อยๆนะครับพักเท้า หางจระเข้นู่นนี่นี่นั่นนะครับคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับอยากจะสุดแต่มันหยุดตังค์ไปแล้ว หมดไปแล้วตังค์ เอาไป นั่นแหละหมด นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ ก็มากินน้ำจิ้มกันกับรถคีนๆกันเลยเป็นรถลุยสวนอาจจะคึนิดหน่อยนะครับเป็นธรรมดาเพราะรถมันใช้งาน หนักเหมือนกันบรรทุกปุ๋ยบรรทุกนู่นบรรทุกนี่ ขับเข้าสวนบางคนเห็นยังงงเลยครับว่าขับเข้าไปได้ยังไง ถามว่าติดไหมติดครับเดียทุกโค้ง นะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไร เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืม Subscribe กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You really